คุณผู้ชมครับ วันนี้ชวนกันเมาส์ชาวเกษตรอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ผมทราบมาว่าเจ้าของสวนมังคุดที่นี่นะครับ จบตั้ง 4 ปริญญา และกำลังต่อด็อกเตอร์อีกปริญญาหนึ่งคนที่จะมาทำอาชีพเกษตรมันต้องเรียนเยอะขนาดนี้เลยครับ 4-5 ปริญญาจะเป็นด็อกเตอร์เนี่ยแหละครับ เราไปดูกันเลยครับ
คือเดิมเนี่ย ผมก็ทำที่บ้านพื้นเพคือทำเสื้อผ้า
ครับ
ส่งออก แล้วคุณพ่อก็มีสวนอยู่ที่นี่
อ๋อ
ช่วงระหว่างนั้นแต่ละปีเนี่ยผมก็มาเที่ยวบ้าง ก็พอรู้แค่มาเที่ยวยังไม่ได้
ครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรมากมาย
อ๋อ ที่สวนเนี่ยนะ
ที่สวนครับใช่ก็มากินผลไม้ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคก็พอยามคุณพ่อเริ่มป่วยปีสองปีหลังเราก็เริ่ม
ครับ อ๋อ ครับ
มา ดูสวนนิดหน่อย
อ๋อเริ่มเข้ามา
เริ่มเข้ามาดูสวนแต่ว่าในเวลาเดียวกันตอนนั้นก็ที่บ้านทำเสื้อผ้า
จาก อืม
ผมก็มีเปิดไลน์
อืม
ทำเสื้อผ้าที่ประตูน้ำตัวเองก็จบทางด้านการตลาด
อ๋อ
นะครับแล้วก็
จบที่ไหนการตลาด
โอเคการตลาดเนี่ยตรี
อืม
กับโทที่ ABAC
จบโอ้โหจบ A-BAC
จบ ABAC ใช่ครับแล้วก็พอทำธุรกิจเนี่ย
ครับอืม อืม
เราก็เห็นว่าธุรกิจเนี่ยมันเกี่ยวกับ ข้อกฎหมาย
อืม
การโกงต่างๆก็ไปเรียนเพิ่ม
อืม อ่ะเรียนเพิ่มอีก
อีกหนึ่งปริญญา
อืม
ที่ รามคำแหง
ใบแรกใบที่สองเรื่อง
ใบแรกปริญญาตรีการตลาด
การตลาด ใบที่สอง
ใบที่สองก็การตลาด
ปริญญาโทการตลาด
ปริญญาโทการตลาดใบที่สาม
ใบที่สาม
กฎหมายนิติศาสตร์รามคำแหง
กฎหมาย ที่รามคำแหง ใบที่สี่
ใบที่สี่กัญชาเวชศาสตร์ที่สวนสุนันทา พอเสร็จปุ๊บก็เพื่อนๆที่จบเนี่ย
<laughs>
ปริญญาตรี
ครับ
วันนั้นมีไปดูงานที่แม่โจ้
อืม
แล้วพี่ๆเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ
สนใจ
เข้าทางเลยแม่โจ้ในเกษตรเลย
เข้าทาง เกษตรเลยแล้ว ถ้าพูดถึงกัญชา
อืม
เบอร์หนึ่งต้องที่แม่โจ้
อืม
พี่ๆในกลุ่มบอกว่าสนใจด็อกเตอร์ไหมตอนแรกไม่สนใจ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆ
อ่าฮะ
ก็ต่อด็อกเตอร์ไปอีก
เอา
ก็ตอนนี้เป็นใบที่ 5ตอนนี้ก็คือกำลังศึกษาอยู่
ใบที่ห้าแล้ว อ๋อกำลังศึกษาอยู่โอเค
ใช่อยู่ ครับ
ได้แล้วอ่าย้อนกลับไปช่วงมาแทนคุณพ่อ
มาตอนมาแทนคุณพ่อเนี่ยพอคุณพ่อเสียปุ๊บเนี่ยเราก็มาศึกษา จากที่เรา ไม่รู้เลยว่าการเกษตรของผมถือว่าเป็นศูนย์
อืม เป็นศูนย์ทำเสื้อผ้ามาก่อน
เรา ทำเสื้อผ้ามาก่อนเรารู้แค่เรื่องหลักบริหาร
อืมอืม ครับ
กับการตลาด
ครับ
เรารู้สองอย่างนี้
ครับ
เราก็โอเคมาเรียนรู้แต่ว่าโอเคเกษตรเป็นศูนย์ก็จริงแต่เราก็แค่รู้ว่า
อืม
อันนี้ดี
ครับ
ไม่ดี
อืม
ผลผลิตนี่สวยไม่สวยอันเนี้ยเราเป็นสิ่งที่ ดูเองได้
ครับ
เราก็ใช้จากการเรียนรู้
ครับ
ตอนนั้นมาเนี่ย เราไม่มีความรู้เลย
อืมอืม
ไม่มีเพื่อนที่นี่เลย
อืม
ก็ พอแต่มีผลผลิตประมาณทุกปีเราก็มาเล่ขาย
อืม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 
เราก็มาเล่ขายตามข้างทางต่างๆเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าก็ยังซื้ออยู่แต่ผลผลิตเริ่มเยอะเนี่ยแล้วของเราเนี่ยมันไม่ค่อยสวยผิวเราไม่ค่อยมีคุณภาพ
อืม อืม อ๋อ
พ่อค้าแม่ค้าโบกผ่าน พอโบกผ่านแล้วทำยังไงดีล่ะตอนนั้นผมก็มันก็ต้องขายทุกวันเราก็โอ้น่าเสียเลย
อืม ครับ
คือเราเอาของไปขายแล้วเขาไม่รับซื้ออะความรู้สึกคือแบบ
เออเออใช่ใช่ใช่เหมือนกันนะ
เฟลมากเลย
เหมือนกันนะ
ผมก็เลยว่า ทำยังไงดีนะกับลูกน้องที่อยู่ที่สวน
อืม
ความคิดณตอนนั้นคือว่า
อืม
อยากให้เขารู้เหมือนที่เรารู้
ครับ
ถ้าเราไปบอกเองมันสู้กับเขารับมารับประสบการณ์ตรงนั้นไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าวันนั้นผมก็ ว่าติดธุระ
อืม
ลองให้ลุงน้องเนี่ยบอกเอาไปขายให้หน่อย
เอาไปขายอ๋อ
เราก็
ให้ลอง
ให้ลองดู
ประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรง
ใช่ ประสบการณ์ตรงว่าเป็นยังไง
โอเค
ลูกน้องก็ออกไปขาย
อืมอืม
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาเอาแต่ผิวสวยๆมังคุดของเราผิวเก๊เขาก็เลยว่าผ่านก่อน
อืม อืม
โอเคเขาก็เอากลับมาที่สวนผมก็มาตอนเย็นผมก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องไปขายที่ไหนแต่มันถูกแน่นอนเลย
ครับ
เรา ก็ยอมไปขายที่ถูกแต่ใจความตั้งใจตรงนั้นคือ
อืม
อยากจะสอน
อยากจะสอน
ให้เขาว่า ถ้าเราทำคุณภาพออกไปไม่ดี
อ๋อ
เราจะขายไม่ได้นะ
อาอาอา
มันก็จะสะท้อนมา
อา
ความตั้งใจณตอนนั้นคือเป็นแบบนั้น
โอเค
พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราได้ไอเดียตรงนี้เราก็มาคอยสอนมันง่ายขึ้นแล้ว
เออ
เขาอินในอย่างที่เราเจอ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแนวคิด
ของคุณบี ปลูกพืชอะไรบ้าง
ของผมมาปลูกเพื่ออะไรบ้างที่สวนเนี่ย
ครับ
คุณพ่อตอนนั้นเนี่ยวางเป็นสวนผสม
อืม
ก็จะมีทั้งทุเรียนมีมังคุดมีเงาะมีลองกอง
อะไรเป็นหลัก
มังคุดเป็นหลัก
เป็นหลัก
ลองก็คือทุเรียนแล้วก็ลองกองส่วนเงาะนี่น้อยมาก
อืม อ่า น้อยมากชื่อสวนอะไร
ครับ ชื่อสวนเทพอวยชัย
เทพอวยชัยโอเค
ใช่คุณพ่อเขาก็ใช่เขาก็ตั้งชื่อ
เอามาจากไหนเทพอวยชัย
คุณพ่อไปให้คุณพระตั้ง
อ๋อ
แล้วพระเขาก็ดูว่าโอเคเป็นสวนเทพอวยชัย
ที่บอกว่าเข้ามาแรกๆมันขายไม่ดีแล้วคุณบีทำยังไง
หนึ่ง เราต้องมีการ รวมกลุ่ม
อ่ะ
สองต้องมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาเกี่ยว
อืม
สาม
สองสาม
ต้องมี หน่วยงานการศึกษา
อ่า
สี่ต้องมีลูกค้าปลายทาง สี่อันเนี้ยเป็นหลักที่ ถูกสอนมาถูกเรียนมา
อ่าฮะที่ถูกสอนมาเรื่องการตลาดใช่ไหม
ร่างการตลาดใช่เป็นหลักวิชาการทีนี้
โอเค อืม
ช่วงนั้นจำได้ในปีแรกๆเนี่ยมันมีเปิดเฟซเปิดไลน์
อืม
เราก็ ตอนนั้นเราก็ search ในเว็บต่างๆเนี่ยราคาจันทบุรี
อืม
แล้วก็เห็นมีการรวมกลุ่ม
ครับ
เพราะราคาช่วงนั้นราคามันตกต่ำอยู่ไม่เหมือนราคาดีเหมือนทุกวันนี้เพราะจีนนั้นเปิดประเทศและราคาดี
อืม อืม อืม
ตอนนั้นแหละผมก็ เข้าไปก็มีการรวมกลุ่มมีการรวมไลน์เริ่มคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง
ครับ
ในบรรดาเพื่อนๆเนี่ยเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาก็อยากมีกลุ่มก้อน
อือฮึ
แล้วก็อยู่ในกลุ่มไลน์พอในกลุ่มไลน์เราก็มีการแลกเปลี่ยนเราก็ศึกษาการที่เขาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับการมีเขาพูดคุยกันต่างๆเนี่ยก็มี สมาชิกในนั้นเป็นกลุ่ม Young Smart Farmer
อ๋ออ๋อ
พอกลุ่ม Young Smart เราก็เริ่มรู้อ๋อมีกลุ่ม Young Smart Young Smart คืออะไรนะอ๋อคือคนที่ เกษตรกรรุ่นใหม่
อาครับครับ
ซึ่งเวลาคำพูดอ่ะ มันโดนใจแบบว่า
อืม
ไม่ใช่พูดแบบคนสมัยเก่าๆที่เขาพูดกันคือภาษาเราจะรับรู้ได้
อ่า อ่าเป็นเกษ ตรกรยุคเก่าอาโอเค
ใช่ใช่ภาษาเราจะรับรู้ได้เรา ภาษาแบบนี้คุยแล้วไม่ใช่ คิดว่านึกว่ามีหลักวิชาการนู่นนี่นั่นซึ่งเราชอบ
อืม อืมๆอืม โอเค
พอเราชอบปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มเข้าไปเราก็อ๋อ Young Smart เป็นแบบนี้เราก็เริ่ม เข้าไปเป็นเพื่อนเขาก่อน
อาเป็นเพื่อนก่อน
พอเป็นเพื่อนเขาก่อนพอเป็นเพื่อนเขาปุ๊บเนี่ยต้องขอเอ่ยนามบางทีคุณปุ้ยก็เป็นเพื่อนกัน
อาๆอาคุณปุ้ย
ตอนนั้นเขาเป็น Young Smart
ครับ
แล้วเขาก็มีเพื่อนเยอะ
อืม
เราคนไม่มีเพื่อน
คอา
แต่มีเพื่อนคนที่เพื่อนเยอะ
ๆอาโอเคๆ
เท่ากับเราเพื่อนเยอะไปด้วย
เราก็เพื่อนเยอะมันก็จะกระจาย
มันถูกสมการเทียบเคียง
อา โอเคๆอาๆมันก็จะกระจายกันออกไป
คนไม่มีเพื่อน เป็นเพื่อนกับคนเพื่อนเยอะ เราก็กลายเป็นคนเพื่อนเยอะเพราะเราไปกับเขาด้วย
อาศัยทางลัด
อาศัยเขาใช่ผมจะเรียกเขาว่าเป็นหน้าเหลืองจันทบุรี
อ๋อเป็น Yellow Pages
เป็น Yellow Pages เพราะว่า เขารู้จักทุกคน
อืมๆ
ทุกหน่วยงานแนะนำได้
อืม อือฮึ
เราเป็นคนที่ไม่รู้แต่เราถามคนที่รู้
อืม ครับ
เราเรียนรัดอีกแล้ว
เหรียญลัด
เราเรียนรัดอีกแล้วผมจะถามประจำปุ้ยคนนี้
อืม
อยากเรียนรู้เรื่องนี้
อืม
ต้องถามใคร
อืม
เขาก็จะแนะนำช่องทาง
อ๋อแนะนำไปได้เลย
ทำให้เราเรียนรู้ได้ไวมาก
อืมไม่ผิดเลยถูกแน่นอน
ไม่ผิดใช่และพร้อมกับคอมเมนต์จากประสบการณ์ของเขาโดยตรง
อืม อืม
พร้อมกับคนที่เราไปถาม
ครับแล้วหลังจากนั้นได้เข้าไปในกลุ่มไปเป็นสมาชิก Young Smart Farmer
ปุ้ยเขาจะพาเข้าไป
อาๆ
ทุกคนเห็นผมนึกว่าผมเป็น Young Smart แต่จริงๆไม่สมัคร
ๆไม่ใช่ <chuckles>
แต่ว่าก็ไปเหมือนเพื่อนๆแค่ว่าโอเคก็เขาก็นึกว่าเป็น Young Smart แต่เพิ่งมาสมัครตอน 2-3 ปีหลัง
อ๋อครับ
นะครับก็คือแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนใครๆก็
อืม
คงคิดว่าเป็น Young Smart
อืม
แล้วช่วงหลังจากนั้นเนี่ยมี หน่วยงานราชการเนี่ยมีการ ตั้งแปลงใหญ่
อืม
ตั้งแปลงใหญ่เป้าหมายคือว่า นอกจากวิสาหกิจชุมชนก็เป็นนโยบายภาครัฐอ่ะ
ครับ
คือให้มีการรวมกลุ่มเป้าหมายเขาก็อาจจะมาจากเมืองนอกคือมีการรวมกลุ่ม
อืม อือฮึ
เพื่อช่วยเป้าหมายของแปลงใหญ่เนี่ยมีอยู่5ด้าน
ครับ
ลดต้นทุน
อืม
เพิ่มผลผลิต
อา
เพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
การบริหารจัดการ
อืม
ร่วมกัน
อืม
การบริหารการตลาดร่วมกัน
อืม
ซึ่ง5ด้านนี้เป็นสิ่งที่นำไปประยุกต์ใช้และได้ประโยชน์มาก
อือฮึ
ถ้าสังเกตเนี่ยมาที่กลุ่มก็ยังมีปุ๋ยมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราสั่งมาเป็นล็อตเยอะๆมันจะได้ราคาถูกเป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งละ
อืม มันก็ได้ราคาถูกลง อืม ใช่ๆ
แล้วมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างกลุ่มเนี่ยอย่างที่บอกแรกๆผมเริ่มจากความรู้เกษตรเป็นศูนย์
ครับ
ผมมาถามทางประธานผู้ใหญ่กันซึ่งเขาทำมังคุดมาเป็น10ปี
อาๆ
มังคุดออกปีเว้นปี
อืม
แล้วก็ ดกบ้างไม่ดกบ้าง ผมจะเลือกฟังกับคนที่ ออกทุกปี
อา
ออกดกด้วย
อืม
ถ้ามันเป็นจริงมันต้องไม่มีคนเหล่านี้ที่ทำได้
เขาทำยังไง ใช่มันน่าจะต้องทำทุกคนน่าจะต้องทำได้หมดไหม
ถูกต้องผมก็จะเลือกฟังคนเหล่านี้
เออ
ซึ่งทางประธานผมเนี่ยเป็นคนที่ออกทุกปีและก็ดกด้วย
ๆทุกปีและดก อ๋อบาง
และก็มีคนอื่นๆด้วย
อา
ผมก็จะเลือกฟัง
อาลองถูกเลยไม่ลองผิดลองถูกไม่ต้องไม่ใช่ว่าลองผิดลองถูกเอาถูกเลย
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ก็จะกลับมานิยามคำเดิมอีกว่าลองถูกไม่ลองผิด
อา อา
ในเวลาเดียวกันเราก็มีด้านตลาดซึ่งเราก็ยินดีส่งเสริมซึ่งกันและกันเอื้อกัน
อ๋อ เราจบการตลาดมาด้วย
ใช่
เราก็เอาข้อมูลความรู้การตลาดไปให้เขาด้วยอ๋อแลกกัน
ใช่มาให้เขาด้วยแลกกันใช่เขาก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกเขาก็ลองถูกจากเราด้วย
แลกกัน อา อา
เราก็ลองถูกจากเขาด้วย
อา
มันก็เลยเป็นสิ่งที่วินวิน
อ๋อ
ที่สนับสนุนว่ามีการรวมกลุ่มเนี่ย ย้อนกลับมา4โมเดลแรก
อา
การรวมกลุ่ม
อาอันที่สองอันที่สอง
ราชการ
ราชการโอเคยังไงต่อ
ราชการเนี่ยพอแปลงใหญ่เนี่ย
อืม
พออย่างที่บอก4อันนี้ต้องไปด้วยกัน
ครับ
ที่กลุ่มแปลงใหญ่ก็มีการไปศึกษาดูงานทางใต้เกี่ยวกับการระบบประมูลเพราะตอนนู้นมันมีข้อจำกัดเรื่อง
อืม อืม อืม
ราคาผลไม้ตกต่ำ
ครับ
ทำยังไงให้ราคาได้ดีก็ดูมีการประมูลก็ไปศึกษา พอระบบมันไปศึกษาปุ๊บก็ไปดูทางใต้แล้วก็มาเนี่ยแล้วก็มาเชื่อมโยงกับหน่วยงานราชการ
อืม
ราชการแรกๆเนี่ย เราเชิญหน่วยงานราชการ ไปหาลงก่อน
อ๋อไปอาครับๆ
ไปหาลงเพื่อเชิญมาดูสินค้าของเราในกลุ่ม
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็ พอลงเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวสินค้าคุณภาพเนี่ยเป็นตัวทำให้ลงเข้ามาดูเองครั้งแรกสิ่งหัวใจแรกเป็นเทคนิคเลย
อืม อืม
ก็อยากจะฝากคนที่รวมกลุ่มแรกๆถ้าอยากต้องการเชิญลงเนี่ย
อืม
ถ้าเราไปเองมี power
ตอืม
สมควรเชิญราชการไปด้วย
เชิญราชการ เข้ามาอยู่กับเรา
ถ้าได้มาอยู่กับเราเพราะ
อา
ผู้ซื้อเขาจะเกรงใจไม่เกรงเราไม่เกรงใจเราไม่เป็นไรแต่เขาเกรงใจราชการ
อา อ๋อ อ๋อๆ อ๋อ อ้อๆ
เสร็จแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตัวสินค้าของเรา
อืม
เราต้องทำให้สินค้ามีคุณภาพตัวสินค้านี่แหละ
อืม
จะเป็นตัวเชิญชวนให้ล้งอื่นเข้ามาแล้วล้งเก่าที่มาดูเนี่ยเขาติดใจอะของดีเขาก็เข้ามาอีก
อืม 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 เมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องประมูล
มันเป็นการที่ เราได้ราคาดีที่สุด จากผู้ที่มาซื้อหลายๆรายใช้คำนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
มังคุดเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายเกรดมากผมยกตัวอย่างแค่เกรดเดียวเกรดเพื่อการส่งออกอาจจะเป็นเกรดมันรวมเขาเรียกมันรวม
อ่า ครับ โอเค มันรวม อันนี้คือดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ดีที่สุด
อ่า
ความหมายของมันรวมคือมังคุดหูเขียวน้ำหนัก80
อืม
กรัมขึ้นไป
อืมฮึ
ผิวสวยนะครับถ้าตาม
อืม
หลักเกณฑ์เขาเลยปกติเกษตรกรทั่วไปเวลาเก็บจากสวนมา
อืม อืมฮึ
ก็ จะไปขาย ลงเดียว
ครับ
พอลงเดียวเนี่ยถ้าเขาให้ราคาเท่าไหร่
ก็ต้องเอาเท่านั้น
ก็คือเท่านั้น
อ่า
แต่ที่กลุ่มเนี่ยมีการประมูล
ครับ
อาจจะเป็นลงในกอ
ครับ
มาให้50 บาท
อืมอืม
ลงในขอ55 ลงในคอ60
อืม
บาท
อืม
ผู้ที่ได้ราคาสูงที่สุด
ก็จะได้สินค้านั้นไป
ก็จะได้ไป ใช่
เกษตรกรก็จะได้สินค้าได้ ผลตอบแทนที่
ที่สูงขึ้นคือตามหลัก
น่าพึง
ที่ทางพาณิชย์กับทางเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าการตลาดนำการผลิต
อืม
แต่ผมอยากเสริมว่า เรื่องคุณภาพนำการตลาดอีกทอดหนึ่ง
นำการตลาดที
ถ้าตลาดจะทำไม่ได้เลย
อ๋อ โอ้นี่
ถ้าคุณภาพไม่ดี
คำพูดดีนะการคุณภาพนำการตลาดการตลาดนำการผลิตโอ้นี่คุณภาพดี
ใช่ นำการผลิตถูกต้องสุดท้ายมันจะมาอยู่ที่คุณภาพเป็นหลัก
อืมอีกอันต่อมาคือมีเรื่องของกลุ่มและ
ครับ
มีเรื่องของภาครัฐและ
ครับ
ต่อมาคือ
ภาคการศึกษา
ภาคการศึกษา
ครับ
เขามาเกี่ยวข้องกับเรายังไง
มันรวมถึงการงานวิจัย
อ๋องานวิจัย
เวลาเราทำ ผลิตสินค้าต่างๆหรือผลผลิตต่างๆเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีปัญหา
อืม
ทางภาคเกษตรอาจจะมีปัญหาอาจจะ เกี่ยวกับถ้ามังคุดเนี่ยเนื้อแก้วยางไหล หูแดงการเปลี่ยนสีไว
อืม อืม
ของล้นตลาด
อืม
จะต้องเอาของที่ล้นไปทำแปรรูปอย่างไร
ครับ
ซึ่ง ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ถ้าไม่มีการวิจัยภาคการศึกษาเนี่ย มันตอบโจทย์เราได้ยาก
อืม
ก็เลย เป็นสิ่งที่จำเป็น อย่างกลุ่มจงที่กลุ่มเนี่ย
อืม
ก็มีเปลือกมังคุดที่บางทีแบบว่าออกมามังคุดที่ตกดินที่ไม่มีมูลค่า
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ของไม่มีมูลค่า
อืม
มาสร้างมูลค่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ครับ
เราก็เอาเปลือกมังคุดเนี่ยไปทำน้ำหมัก ซึ่งน้ำหมักไปทำอะไรไปรักษาโรครากเน่าโคนเน่าไฟท็อป
อ๋อ
ในทุเรียน
อ๋อในทุเรียนเอาไปใช้ได้เลยใช่อันนี้เขาวิจัยออกมาแล้วเหรอ
ใช่เอาไปใช้ได้ ใช่อันนี้โคกับทางม.บุรพาเอาเปลือกมังคุดนี่แหละไปทำน้ำหมักเขาก็จะมีจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ที่มาทำให้เกิดแล้วพอหลังจากนี้ถามว่า แล้วรู้ได้ไงคุณภาพมันใช้ได้จริง
อืม
ทุกล็อตที่เราทำจะมีการเข้าห้องแลบ
อืมอืม
ที่มอบูเพื่อให้ตรวจสอบมีการเทสว่าเชื้อโรค 3-4 ตัวนี้น้ำหมักตัวมังคุดเนี่ย ยับยั้งได้จริง
อืมอืม
เราถึงออกมาจำหน่าย นี่คือถึงบอกว่ามันเป็นริ้วล้อซึ่งกันและกันมันจะขาดอะไรจากกันไม่ได้
อ๋อ เอา เป็นกงเกวียน
เป็นวงเกวียนใช่ใช่
อืม ก็คือมีการรวมกลุ่มมีภาครัฐมีสถาบัน
หน่วยงาน การศึกษา
การศึกษาอันสุดท้าย
อันสุดท้ายคือลูกค้าปลายทาง
ลูกค้าปลายทางก็คือเป็นการตลาดแล้วทีนี้
เป็นการตลาดแล้วถ้าเรียก1 2 3 4 ที่กลุ่มผมถือว่า3ครึ่ง
อืม ซะอ้าวยังไม่ <laughs>
ทำไมถึงมีครึ่ง
ครบสิ อ่า
เพราะที่กลุ่มเนี่ยแปลงใหญ่จะมีพอเราทำมาเนี่ยเราได้งบสนับสนุนจากทางภาครัฐ3 ล้าน
อืม อืม
มาซื้อรถตัดหญ้ามาซื้อเครื่องคัดมังคุด
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งเครื่องคัดเนี่ยเราพร้อม
อืม
แต่เราก็เหลืออาคารที่แผนว่าปีหน้าเนี่ยเราอาคารสร้างเสร็จทุกอย่างก็น่าจะพร้อมถ้าทุกอย่างพร้อมเนี่ยเราก็ต้องไปติดต่อกับลูกค้าปลายทาง
เช่น
ก็ทางอาจจะเป็นทางจีนหรือไต้หวันยุโรปนี่
จีน ยุโรป
ยังส่วนใหญ่ลูกค้าหลักๆ 90% ของมังคุดเนี่ยเป็นจีน
มังคุด เป็นจีนอ๋อ
แล้วก็ทีนี้ข้อมูลเนี่ย ไต้หวันเพิ่งจะเปิดตลาดปีนี้
อืม
แต่มังคุดหมดก่อน
อืม
เราก็มีแนวคิดว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าใช้หน่วยงานภาครัฐมาเชื่อมโยง
ครับ
ถ้าเป็นไปได้อย่างเงี้ยแล้วของเรา มีจำนวนประมาณนึงไม่ได้มากมายแล้วเราก็ มาดูขั้นตอนต่างๆแต่เนี้ยอยู่ขั้นตอนศึกษาว่าเราจะ เป้าหมายของเราปีหน้าก่อนเพื่อส่งออกแต่ช่วงเนี้ยที่ยังไม่มีผลผลิตเราก็ศึกษาทำการบ้านแล้ว
อืม การรวมกลุ่มของเราเนี่ยได้เป็นอะไรวิสาหกิจชุมชนชื่ออะไร
อ๋อของคือที่กลุ่มเนี่ย
ครับ
เป็นแปลงใหญ่
อืม
แล้วก็จดวิสาหกิจชุมชนคือ และสมาชิกในวิสาหกิจชุมชนเนี่ยในแปลงใหญ่ของเราเนี่ยก็มีอย่างสมาร์ทหลายคนมาก
อืมอืมอืม
คือมันก็จะเข้าหลักการว่าเรามีกลุ่มก้อนมีเครือข่าย
อืม
เยอะแยะไปหมดในแปลงใหญ่ของเราเนี่ย มีทั้งทนาย
โอ้โห
มีทั้งวิศวะ
อืมอืมอืม
มีทั้งฝ่ายผลิต
โอ้ได้ความรู้จาก
มีทั้งการตลาดครบหมดเลย
หลาย ได้หลายๆทางเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ซึ่งถ้าเทียบเหมือนเป็นโรงงานใหญ่ๆเป็นบริษัทใหญ่ๆ
อืม อืม
ที่มีทุกแผนก
ครับ
จะเอาอะไรเราก็มี
ครับ
แล้วเราไม่ใช่ทำเฉพาะให้ของเราเรายังมีเครือข่ายมีชุมชนซึ่งเรา
อืม อืมอืม
วางแผนว่าเราจะต่อยอดไม่ใช่ว่าเฉพาะแปลงใหญ่ของเรานะคิชกูฏเรายังมีแปลงใหญ่อื่นที่เราเชื่อมโยงกันด้วย
อืม อืม
และถ้าต่อไปถ้าเรามีลงเนี่ยทางนโยบายทางภาครัฐเนี่ยก็มีไอเดียว่าอยากสร้างลง ชุมชน
อ๋อ
แล้วก็มีแบรนด์ของจันทบุรีหรือแบรนด์ของประเทศไทย
อืม อืม
ซึ่งเป็นแบรนด์ของเกษตรกรตัวจริง
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ของพ่อค้า
ครับ
มันจะ ยิ่งใหญ่มากเลย
มีสมาชิกกี่คนวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ที่นี่เป็นแปลงใหญ่ครับก็ประมาณ70กว่าคนตอนนี้
70 กว่าคนพื้นที่
พื้นที่พันกว่าไร่
พันกว่าไร่
พันกว่าไร่
ชื่ออะไรบอกได้ไหม
วิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่เขาคิชกูฏ
อ๋อ
แล้วก็ มี ชื่อภาษาอังกฤษว่า KMK ส่วนใหญ่เขาจะเรียก KMK
ส่วนใหญ่เขาเรียก KMK แต่ถ้าเอาเป็นชื่อจริงคือวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
ใช่ เขาคิชกูฏใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ชวนกันเมาส์ชาวเกษตรขอขอบคุณคุณพิพัฒน์เต็งเศรษฐศักดิ์หรือคุณบีเจ้าของสวนเทพอวยชัยอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บ